สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนเป็น คาปาเรือนไมล์นะครับของ Fortuner นะครับ ตัวนี้ปี 2005 นะครับเกียร์ออโต้ อาการก็จะคล้ายๆกับ Vigo นะครับก็คือไฟ T belt กระพริบนะครับ แล้วก็ใช้ไปสักพักหน้าจอดับนะครับ คาปาก็จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ซึ่งต่างจากของ Vigo นะครับที่มี 5 ตัวนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับไขควงงัดกิ๊บครีมไขควง หัวแรงบัดกรีนะครับ แล้วก็เป็น ชุดดูตะกั่วนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กครับต้องใช้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการ ตัวนี้ผมจะถอดด้านหน้าออกนะครับ เพราะว่าผมจะทำความสะอาดด้านในด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่สกปรกก็ไม่ต้องถอดนะครับ พวกเข็มไม้พวกหน้าปัดนะครับ ก็จะใช้เป็นไขควง 2 ตัวนะครับ ขันน็อตยึด เป็นพลาสติกนะครับ ด้านล่าง 2 ตัวนะครับ ก็จะสามารถทำการ บัดกรี คาปานะครับได้เลยนะครับ จะมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ ก็นะครับ กอผ่านได้เลยครับ ส่วนใครจะถอดทำความสะอาดนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ไล่ถอดตามที่ผมลงได้เลยครับ นี่ครับไล่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับถอด หน้ากากออกนะครับ แล้วก็งัด เข็มออกนะครับ เข็มวัดรอบ เข็มความเร็วนะครับ ก็เข็มระดับน้ำมันนะครับ ครับแล้วก็เข็มสุดท้ายเป็นเข็มความร้อนนะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ จากนั้นก็ดึงแผ่นออกได้เลยครับ ก็พลิกมาอีกด้านนึงครับ ถ้าใครไม่ถอดก็ สามารถทำตรงนี้ได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ได้เลย นี่ครับ ออกมาก็จะเห็นนะแผงนะครับ จะมีคาปานะครับ ทั้งหมดนะครับ 7 ตัวนะครับ แต่ผมจะ แกะออกมาให้ดูนะครับ ซึ่งอีกด้านหนึ่งก็ ใต้ เรือนไมล์นะครับ ใต้เข็มก็จะไม่มีคาปานะครับ จะมีเฉพาะด้านหลังนะครับ ตอนนี้ นี่ครับหน้าจอก็จะหลุดออกมาด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ถ้าหลอดไม่ขาดก็ ไม่ต้องถอดนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นด้านหลังพอดีนะครับ จะมีคาปาทั้งหมด 7 ตัวนะครับ นี่ครับเพื่อให้ง่ายต่อการบัดกรีนะครับเราจะถอด เข็ม กดทิปนะครับออกนะครับ เพื่อ วางพื้นที่เสมอนะครับ นี่ครับ พื้นที่เรียบนะครับจากนั้นเราก็จะทำการถอดนะครับ คาปานะครับ ไล่ไปนะครับ อันนี้เป็นคาปาใหม่นะครับ เนี่ยตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวใหญ่นะครับ จุดที่เราจะเปลี่ยนก็จะมีนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7นะครับ7จุดนะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้ครีมนะครับ บิดออกเลยนะครับ เพราะว่าขาค่อนข้างเล็กนะครับ บิดออกแล้วก็ จะใช้ บัดกรีนะครับ หัวแรงนะครับบัดกรีเอาขาเก่าออกด้วยนะครับ ออกให้หมดนะครับ2ขานะครับ ใช้ครีมบิดนะครับ บัดกรีเอาขาเก่าออกนะครับ จากนั้นก็เติมลวดนะครับ ตะกั่วลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ทั้งสองขานะครับ นะครับ เติมลงไปนะครับตอนนี้ผมจะทำตัวเล็กก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับ3ตัวนะครับ ส่วนอีก4ตัวตัวนี้ก็ อยู่ห่างๆมีพื้นที่นะครับ ต่อไปก็วาง ชุดคาปาใหม่ลงไปนะครับตามค่านะครับ ตัวนี้จะวางที่ตำแหน่งเดิมแล้วก็กดไปที่บริเวณข้างขานะครับ ให้ตะกั่วละลายนะครับ ตัวนี้จี้ไม่นานนะครับก็จะเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงนะครับไล่ ครับ ก็เรียบร้อยครับ นี้ผมได้ทำการ เรียบร้อยนะครับทั้ง6ทั้ง7ตัวนะครับเปลี่ยนเรียบร้อย ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทำความสะอาดนะครับ พร้อมประกอบตัวนี้ก็ประกอบลงไปนะครับ แล้วก็นะครับใส่เข็มทิปนะครับ ใส่ หน้าจอนะครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังนะครับกดต้องพร้อมกันนะครับเดี๋ยวขาพับ จากนั้นก็ใส่หน้ากากนะครับเป็นตัวเลขเรือนไมล์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามด้วย นะครับเข็มนะครับ ตอนนี้ตอนถอดต้องสังเกตนะครับว่าเข็มอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ตอนใส่ก็จะง่ายนะครับ นี่ครับใส่ไล่ลงไปเลยครับ เข็มความร้อนนะครับอุณหภูมิหม้อน้ำเข็ม ระดับน้ำมันนะครับ เข็มความเร็วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเข็มวัดรอบนะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ น็อตยึดฝาครอบนะครับด้านล่างนะครับตัวนี้จะมีเป็น2ตัวนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ส่วนอีกตัวก็ใส่นะครับ ต่อไปก็ใส่กรอบนะครับ กรอบแบ่งช่องนะครับ ตอนนี้กดลงไปครับตรงๆ ครับเรียบร้อยครับ ไล่ดูความเรียบร้อยอีกรอบนะครับรอบๆ แล้วก็ใส่เป็นฝาครอบฝาปิดนะครับหน้ากาก นะครับ ตอนนี้ต้อง สังเกตขานะครับให้ลงล็อกทุกล็อกนะครับก่อนกดเพราะว่า จะมีขาบางจุดนะครับมันยังดันออกนะครับมันไม่ลงร่องนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ครับต้องกดลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2005 นะครับก็ตามอายุครับคาปาเสื่อมนะครับ ก็ถ้าทำเองได้ก็บัดกรีนะครับอุปกรณ์อะไรไม่เกิน100นะครับ ครับก็เรียบร้อยครับตอนนี้ ต่อไปแล้วก็จะทำการทดสอบนะครับที่ตัวรถนะครับ นี่ครับ เปิดกุญแจมานะครับ ไฟทุกอย่างติดครบนะครับ ครับสตาร์ทเครื่องนะครับ T belt ดับนะครับ วัดรอบขึ้นนะครับ ทุกอย่างดับหมดนะครับ เข็มน้ำมันขึ้นนะครับ วัดรอบขึ้น ต่อไปก็ไปทดลองขับนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดปกติก็เรียบร้อยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ